สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการเล่าข่าวประจำวันวันนี้วันศุกร์ที่ 27 มกราคมนะครับ 2560 ครับพบกับผมไพโรจน์ สุนทรโชตินะครับบรรณาธิการข่าว ของนิตยสาร Stock Review วันนี้หลายท่านอาจจะ ฟังเสียงแปลกๆไปนิดนึงครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะโดนไข้หวัดเล่นงานมาสัก 2-3 วันแต่ช่วงนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับของคนจีนแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในบ้านเราก็มีอยู่เป็นจำนวนมากวันนี้ก็เป็นวันไหว้นะครับหลายๆแห่งก็ มีการจุดประทัดกันเสียงดังพอสมควรซึ่งก็เป็นประเพณีของชาวจีนนะครับผม วันนี้เรามาดูตลาดหุ้นบ้านเรานิดนึงครับผมเปิดมาตอนนี้นะครับตลาดหุ้นไทยก็ ปรับตัวลดลงไปนิดนึงครับ 1,590.33 จุดนะครับลงไป 0.67 จุดด้วยกันซึ่งก็สวนทางกับตลาดหุ้น ทั่วโลกครับโดยเฉพาะดาวโจนส์ที่ปิดบวกนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดตลาดเมื่อคืนวานนี้นะครับผมปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับผมโดยปิดที่ 2100.91 จุดนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 32.40 จุดหรือคิดเป็น บวกไป 0.16% นะครับแต่ว่าดัชนี NASDAQ นะครับปิดที่ 5,655.18 จุดนะครับปรับตัวลดลง 1.16 จุดหรือ 0.02% และดัชนี S&P 500 นะครับปิดที่ 2,296.68 จุดลดลง 1.69 จุดหรือ 0.07% นะครับ นักวิเคราะห์ก็บอกว่าการที่ดัชนีดาวโจนส์ปิดเหนือแนวต้านทางจิตวิทยาที่ระดับ 20,000 จุดติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับผมก็เนื่องจากว่าขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนนะครับผมโดยบริษัท Comcast เปิดเผยว่าบริษัทมีกำไร 89 เซนต์ต่อหุ้นซึ่งสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ระดับ 87 เซนต์ต่อหุ้นนะครับส่วนรายได้อยู่ที่ระดับ 2.10 จุดนะครับผมสูงกว่าตัวเลข 2.10 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ 2.067 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเลขของดัชนีตลาด ดาวโจนส์นะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียนะครับก็ขานรับนะครับผมการที่ดัชนีดาวโจนส์พุ่งเหนือ 20,000 จุดเป็นวันที่2นะครับผมโดยหลายๆประเทศตลาดหุ้นมาเลเซียก็เพิ่มขึ้นนะครับ 3.24 จุดนะครับผม สิงคโปร์นะครับผม เปิดที่ 3,064.55 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 12.77 จุดด้วยกันนะครับผมส่วนดัชนีนิเคอินะครับเปิดที่ 19,453.51 จุดเพิ่มขึ้น 51 จุดส่วนหางเสงนะครับเปิดที่ 23,339.15 จุดลดลง 35.02 จุดด้วยกันนี่ก็เป็นตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาทองคำกันนิดนึงครับผมสมาคมผู้ค้าทองคำประกาศ ราคานะครับผมทองแท่งนะครับผม รับซื้อที่ 19,750 บาทนะครับราคาขายออกนะครับ 19,850 บาทส่วนราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อที่บาทละ 19,389.64 บาทส่วนราคาขายออกทองคำรูปพรรณอยู่ที่บาทละ 20,350 บาทด้วยกันอันนี้ก็เป็น ราคาทองคำนะครับผมส่วนตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ก็ยังแกว่งตัวอยู่ในแดนลบนะครับผม หุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับผมก็ยังเป็นการบินไทยนะครับ BA นะครับ AAV นะครับผม ปตท.สผ.ปตท.นะครับ AOT STA JAS IVL แล้วก็ KBank นะครับผม วันนี้ก็เป็น วันช่วงตรุษจีนนะครับเทศกาลตรุษจีนผมก็มีข่าวเกี่ยวกับวันตรุษจีนมาฝากสักนิดหนึ่งนะครับผมหอการค้าไทยนะครับคาดว่าตรุษจีนปีนี้เงินสะพัด 5.49 หมื่นล้านบาทสูงสุดในรอบ 10 ปีนะครับผม โดยหอการค้าไทยคาดว่าตรุษจีนปีนี้เงินจะสะพัดรวม 54,900 ล้านบาทสูงสุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งเป็นการสะท้อนความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่อภาวะเศรษฐกิจ ส่งสัญญาณเริ่มมีการจับจ่ายต่อเนื่องมาจากเทศกาลปีใหม่ อันนี้ก็ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเปิดเผยถึงผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงตรุษจีนนะครับผมระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 มกราคม 2560 จากกลุ่มตัวอย่าง 1,215 ตัวอย่างนะครับพบว่า ผู้บริโภคส่วนใหญ่ 55.6% ตอบว่า มูลค่าการใช้จ่ายช่วงตรุษจีนปีนี้เพิ่มขึ้นเพราะเศรษฐกิจดีขึ้นราคาสินค้าแพงขึ้นและรายได้เพิ่มขึ้นส่งผลให้คาดว่าการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดรวม 54,900 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากนะครับปีก่อนก็คือปี 2559 4.5% นะครับซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เริ่มทำการสำรวจในปี 2550 นะครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันนะครับยังพบว่าปริมาณการซื้อสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ร้อยละ 42.9 บอกว่า มีการซื้อเพิ่มขึ้น เล็กน้อยถึงมาก อีกร้อยละ 39.4 ตอบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง และมีเพียงร้อยละ 5 เท่านั้นที่ตอบว่าซื้อของในปริมาณที่ลดลงมากสำหรับแหล่งที่มาของเงินที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้น ส่วนใหญ่ร้อยละ 43.3 ตอบว่ามาจากเงินเดือนและรายได้ปกติ ส่วนอีกร้อยละ 36 ร้อยละ 32.6 นะครับ ระบุว่ามาจากเงินออม และร้อยละ 24.1 ระบุว่ามาจากเงินโบนัส สำหรับการวางแผนการใช้จ่ายช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้นพบว่านะครับค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ยังเป็นการซื้อของเซ่นไหว้ไปทำบุญให้แตะเอีย ท่องเที่ยว สังสรรค์ แต่ในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั้นพบว่า ปีนี้นะครับมูลค่าการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น รองลงมาเป็นการท่องเที่ยวและการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยประเภทเครื่องประดับหรือทองนะครับ ให้ตัวเองเพิ่มขึ้น มูลค่าการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมานั้น แม้ว่าจะไม่ใช่อัตราการขยายตัวที่สูงที่สุด แต่นะครับ หอการค้าไทยก็ระบุว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจล้อกับการส่งออกที่ปรับตัวดีขึ้นทำให้การบรรยากาศนะครับการจับจ่ายใช้สอยดีขึ้นต่อเนื่องจากเทศกาลปีใหม่ และที่บอกว่าผู้ตอบร้อยละ 5 ซื้อของลดลงนั้น เป็นโครงสร้างตัวเลขที่ดีสูงสุดในรอบ 6 ปี นับตั้งแต่ปี 53 จึงเป็นตัวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจมีทิศทางที่ดีต่อเนื่องนี่ก็เป็นผลสำรวจนะครับของ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นอกจากนี้นะครับก็ยังระบุอีกด้วยว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีน 3-5 วันนี้ คาดว่านะครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนและต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมาช่วยเติมเม็ดเงินให้เข้ามาในระบบอีกราว 10,000 ถึง 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เศรษฐกิจในไตรมาส 1 ของปี 2560 นี้ ได้รับอานิสงส์ในการขับเคลื่อนให้ขยายตัวนะครับผมทำให้เศรษฐกิจไทยในปี 60 นี้ มีโอกาสสามารถขยายตัวอยู่ในกรอบร้อยละ 3.5 ถึง 4 ได้นะครับ ส่วนตัวเลขเป้าหมายการส่งออกที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งไว้ที่ร้อยละ 2.5 ถึง 3.5 นั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังระบุอีกว่า ต้องติดตามดูพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีนและสงกรานต์นะครับผมรวมทั้งการส่งออกในไตรมาสแรกของปีนี้ว่ายังคงมีแรงขับเคลื่อนที่จะส่งต่อไปถึงไตรมาส 2 ได้หรือไม่นะครับผมเพราะไตรมาสที่ 2 เป็นช่วงที่ภาพไม่ชัดนะครับเนื่องจากไม่ใช่ช่วงของเทศกาลท่องเที่ยวและยังต้องติดตามผลจากการที่ สหราชอาณาจักรนะครับ ถอนตัว ออกจากนะครับโทษทีออกจากสหภาพยุโรปหรือเบร็กซิตนั่นเองนะครับผมและการที่สหรัฐถอนตัวออกจากความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือ TPP และอาจใช้มาตรการกีดกันสินค้าจากจีนมากขึ้นนะครับผมซึ่งก็จะทำให้หลายประเทศชะลอการสั่งสินค้าเพื่อรอดูความชัดเจน อันนี้ก็เป็นผลสำรวจนะครับของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับผมก็ระบุว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้เงินจะสะพัดสูงสุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นข่าวดีพอสมควรนะครับทำให้เศรษฐกิจ สะพัดมากขึ้นต่อเนื่องกันอีกข่าวหนึ่งครับผมยังอยู่ในข่าวของเทศกาลตรุษจีน ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับและก็แบงก์พาณิชย์ทั่วไปก็ระบุว่ามีการสำรองเงินเพื่อเอาไว้จับจ่ายใช้สอย ในช่วงเทศกาลนี้อย่างเพียงพอแน่นอนนะครับผม โดยคุณวรพรตั้งสง่าศักดิ์ศรีนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะครับผมก็ออกมาระบุว่าในช่วงปลายเดือนมกราที่ถือเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้มีความต้องการใช้ธนบัตรของประชาชนอยู่ในเกณฑ์สูงกว่าช่วงปกติธรรมดาทั่วไปแบงก์ชาติประมาณการว่าธนาคารพาณิชย์นะครับผมจะมีการเบิกจ่ายธนบัตรในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนเทศกาลตรุษจีนคิดเป็นมูลค่าประมาณ 80,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากระยะเดียวกันของปีก่อน 3% นะครับผม ทั้งนี้แบงก์ชาติได้มีการเตรียมสำรองธนบัตรชิ้นต่างๆไว้เพื่อรองรับความต้องการอย่างเพียงพออย่างแน่นอน ขณะที่ธนาคารกรุงเทพนคร แจ้งว่าได้มีการจัดสรรเงินสดสำรองไว้บริการแก่ลูกค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนกว่า 35,000 ล้านบาทนะครับผ่านสาขาของธนาคาร สาขาไมโครกว่า 1,000 แห่งนะครับผมและตู้ ATM อีกกว่า 10,000 จุดทั่วประเทศ ที่พร้อมให้บริการเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมพร้อมกำหนดแผนดูแลการเติมเงินสดในตู้ ATM เป็นกรณีพิเศษพร้อมสำรองธนบัตรใหม่บางส่วนสำหรับเป็นเงินอั่งเปามอบเป็นธรรมเนียมในเทศกาลปีใหม่จีนอันนี้ก็เป็นส่วนของธนาคารกรุงเทพขณะที่นะครับผมธนาคารกสิกรไทยก็แจ้งว่าได้มีการเตรียมสำรองเงินสดสำหรับให้บริการในสาขาและเครื่อง ATM เพื่อรองรับการใช้จ่ายช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ในช่วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 มกราคมนะครับรวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงินราว 50,000 ล้านบาทนะครับผมในจำนวนนี้แบ่งเป็นการสำรองเงินสดผ่านช่องทางสาขาจำนวน 21,000 ล้านบาท นะครับผมเป็นเงิน สำรองสำหรับสาขาในเขตกรุงเทพจำนวน 8,500 ล้านบาทและสาขาในเขตภูมิภาคจำนวน 12,500 ล้านบาทนะครับผมทั้งนี้ปัจจุบันธนาคารกสิกรไทยมีจำนวนสาขาทั้งสิ้นนะครับ 1,109 สาขากระจายอยู่ทั่วประเทศโดยการสำรองเงินสดเพื่อเครื่อง ATM ที่มีอยู่กว่า 8,900 เครื่อง นะครับทั่วประเทศมีจำนวนทั้งสิ้น 29,000 ล้านบาทครับแบ่งเป็นการสำรองเพื่อบรรจุเครื่อง ATM ในเขตกรุงเทพจำนวน 14,000 ล้านบาทและ ATM ในเขตภูมิภาคอีกจำนวน 15,000 ล้านบาทนอกจากนี้นะครับธนาคารได้ร่วม ฉลองตรุษจีนโดยมีการจัดทำอั่งเปานะครับผมมั่งมีสีสุขรูปไก่ทองโชคดีมั่งคั่งจำนวน2 ล้านซองด้วยกันเพื่อมอบให้กับลูกค้าและผู้มีอุปการะคุณนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับของ ธนาคารและก็แบงก์ชาติที่ได้มีการ เตรียมสำรองเงินสดไว้ซึ่งก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยกันในช่วงเทศกาลปีใหม่นอกจากจับจ่ายใช้สอยแล้วก็จะเป็นการให้อั่งเปานะครับเป็นการให้อั่งเปากันกลับมาดูตลาดหุ้นไทยนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในแดนลบนะครับยังอยู่ในแดนลบอยู่นะครับผม เพียงเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบอันนี้เดี๋ยวผมมีข่าวสารที่น่าสนใจมาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังอีกสักข่าว2ข่าวนะครับผม อันนี้ก็เป็น ข่าวที่ หลายๆคนก็คงจะต้อง ติดตามข่าวนี้นะครับผมก็เป็นข่าวเกี่ยวกับหุ้นของ IFEC นะครับ IFEC นะครับมีข่าวออกมาว่านัดประชุมผู้ถือหุ้นครั้งใหม่วันที่ 14 กุมภาพันธ์แต่งตั้งบอร์ดนะครับกำหนดปิดสมุดทะเบียน 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมอันนี้ก็มีข่าวมาจากบมจ. Inter Far East Energy Corporation หรือ IFEC นะครับก็แจ้งว่าตามที่ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/60 ของบริษัท ที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับ มิได้มีมติอนุมัติการเลือกตั้งกรรมการตามรายละเอียดที่ได้รายงานต่อตลาดทรัพย์ไปก่อนหน้านี้ดังนั้นนะครับผมคณะกรรมการจึงเห็นควรเรียกและกำหนดวันประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 2/60 ในวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาเพื่อพิจารณาเลือกตั้งกรรมการเพิ่มเติมนะครับผมเนื่องจากความจำเป็นเร่งด่วนในการเพิ่มจำนวนกรรมการเพื่อให้ครบเป็นองค์ประชุมและสามารถพิจารณาและตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างรวดเร็วประกอบกับ หลักทรัพย์ของบริษัทอยู่ในระหว่างการห้ามซื้อขายหรือขึ้นเครื่องหมาย SP นะครับคณะกรรมการจึงเห็นควรกำหนดวันปิดสมุดทะเบียนพักการโอนหุ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 60 เพื่อกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในครั้งนี้ก็คือครั้งที่ 2 นะครับโดยบริษัทจะแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับวาระ รายนามสถานที่และจำนวนบุคคลที่จะถูกเสนอชื่อเลือกตั้งเป็นกรรมการของบริษัทโดยเร็วต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของ IFEC นะครับซึ่งครั้งที่แล้วที่ประชุมไปก็ยังไม่เรียบร้อยก็มีการนัดประชุมอีกครั้งครั้งที่ 2/60 นะครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เป็นเดือนหน้า อันนี้ก็เป็นข่าวจาก IFEC นะครับผม ส่วนอันนี้มาดูข่าวอันนี้อีกนิดนึงครับผมทาคุนิตั้งบริษัทย่อยนะครับลุยธุรกิจอสังหาพร้อมเลิกกิจการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนอันนี้ครับ ก็ บริษัททาคุนิกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับผมก็แจ้งว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวานนี้ครับผมก็คือเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา รับทราบการจัดตั้งนะครับบริษัทย่อยใหม่ภายใต้ชื่อนะครับบริษัททาคุนิแลนด์จำกัดเพื่อพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยจดทะเบียนจัดตั้งแล้วนะครับเมื่อวันที่ 13 มกราคม ที่ผ่านมาด้วยทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับ บริษัททาคุนิเนี่ยครับผมถือหุ้น 99.97% ซึ่งจะใช้เงินลงทุนจากเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท เพื่อเป็นช่องทางที่ช่วยสร้างการเติบโตให้ธุรกิจของบริษัทและเป็นการกระจายความเสี่ยงจากการดำเนินธุรกิจหลักเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทอนุมัติให้ยกเลิกกิจการและชำระบัญชีของบริษัทย่อยคือบริษัทนิวแมนกรีนจำกัดนะครับที่มีวัตถุประสงค์ในการลงทุนทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนประเภทต่างๆเนื่องจากไม่มีการประกอบธุรกิจและยังไม่มีแผนประกอบธุรกิจเชิงพาณิชย์อันนี้ก็เป็นข่าวมาจากบริษัททาคุนิจำกัดมหาชนนะครับผมก็แจ้งให้ทราบ ผม มีการยกเลิกแผนการที่จะทำ ธุรกิจด้านพลังงานทดแทนนะครับผมอันนี้ถ้าเป็นข่าวเรื่องพลังงานทดแทนแล้วก็ ยังมี <coughs> หลายๆบริษัทนะครับที่สนใจจะทำเรื่องพลังงานทดแทน พลังงานเกี่ยวกับโซล่าพลังงานลมพลังงาน หลายๆเรื่องนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมมีข่าวที่น่าสนใจ ข่าวนี้ครับวันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวด้วย นะครับผม อันนี้ก็เป็น Ford Smart Service นะครับผม Ford Smart นะครับ วางเป้าปี 60 ติดตั้งตู้เติมเงินเพิ่มขึ้นเป็น 1.2 แสนตู้ทั่วประเทศนะครับยอดเติมเงินนะครับประมาณ 30,000 ล้านบาทอันนี้ครับบริษัท Ford Smart Service จำกัดมหาชนนะครับผมก็ มีข่าวมาว่า มีแผนการดำเนินงานในปี 60 นะครับผมวางเป้าหมายติดตั้งตู้เติมเงินบุญเติมไว้ที่จำนวน 120,000 ตู้ทั่วประเทศนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ครับที่ปัจจุบันติดตั้งไปแล้วกว่า 90,000 ตู้และตั้งเป้าหมายยอดเติมเงินกว่า 30,000 ล้านบาทนะครับผมโดยมีการวางกลยุทธ์ในการบริหารยอดเติมเฉลี่ยต่อตู้ทั้งการคัดเลือกทำเลในจุดคุณภาพนะครับผมตลอดจนการจัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้าให้ใช้บริการอย่างต่อเนื่องและเติบโตต่อไปได้ในอนาคตอันนี้ก็เป็น ข่าวจากนะครับ Ford Smart Service นะครับ F Smart นะครับอันนี้วันนี้ก็จะมีการแถลงข่าว ในช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นออกมาเป็นเปิดแผนการดำเนินงานในปี 60 นี่นะครับว่าจะอย่างไรต่อไปอันนี้เดี๋ยวข่าว นี้อีกข่าวหนึ่งครับผมมีข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ TPIPL นะครับ บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนหรือ TPIPL นะครับผมแจ้งว่าตามที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติเมื่อวันที่ 18 มกราคม 60 นะครับอนุมัติการขยายระยะเวลาลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้า PPA ขนาด 90 เมกะวัตต์นะครับระหว่างบมจ. TPI Polene Power นะครับหรือ TPIPP นะครับผมบริษัทย่อยที่ TPI โพลีนถือหุ้นอยู่ 99.99% กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ออกไปอีก 290 วันนั้นล่าสุดทางกกพ.นะครับได้ส่งหนังสือดังกล่าวมายัง TPI PP หรือ TPI Power Poly TPI Polene Power เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยได้ขยายระยะเวลาการลงนามสัญญา PPA ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 7 กันยายน 2560 ซึ่งทางสำนักงานกพ.ได้มีมติ ได้มีหนังสือแจ้งมติดังกล่าวให้กับกปภ.รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะต้องเซ็นสัญญาให้แล้วเสร็จในเดือน กันยายนนี้นะครับผม นี่ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็น วันตรุษจีนเป็นวันไหว้นะครับผมหลังจากไหว้เสร็จพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นวันท่องเที่ยวนะครับผมในเมืองจีนก็จะหยุดยาวก็ถึง 10 วันด้วยกันนะครับผมซึ่งก็อาจจะทำให้วอลุ่มการซื้อขายตลาด หุ้นในหลายประเทศได้มีการ ซบเซาลงไปบ้างนะครับเพราะว่า นักลงทุน ชาวจีนส่วนใหญ่ก็อาจจะเดินทางไปพักผ่อนไปเยี่ยมครอบครัวนะครับผม เยี่ยมญาติในเทศกาลตรุษจีนปีนี้อย่างไรก็ตามนะครับผมวันนี้ เล่าข่าวเช้านี้ของ ทาง Business Line Live ทาง Facebook Live วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็พบกับผมใหม่อีกครั้งใน วันศุกร์หน้านะครับวันนี้ก็ต้องลาไปซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้สวัสดีครับผม